หลังจากที่อย.นั้นมีการอนุมัติขึ้นทะเบียนชุดตรวจโควิด Antigen Test Kit ให้กับประชาชนสามารถซื้อไปตรวจได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าจากการสำรวจในหลายจังหวัดภาคเหนือ บางพื้นที่ยังไม่มีการนำชุดนี้ไปจำหน่ายนะครับ
ค่ะอีกด้านหนึ่งก็มีคำเตือนจากทางเภสัชกรเหมือนกันนะคะเตือนประชาชนค่ะก่อนที่จะซื้อตัว test kit เนี่ยขอให้เช็คให้ดีก่อนซื้อค่ะโดยเฉพาะการซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วก็เสี่ยงต่อการแปลผลที่ผิดพลาดด้วยค่ะ ประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์บางส่วนนะคะพากันไปหาซื้อชุดตรวจโควิด -19 Antigen Test Kit จากร้านขายยาในเขตเทศบาลนครสวรรค์ค่ะหลังจากองค์การอาหารและยาอนุมัติขึ้นทะเบียนชุดตรวจโควิด -19 ให้ประชาชนนะคะสามารถไปซื้อตรวจได้ตัวเองแต่ว่าหลายคนก็ต้องผิดหวังนะคะเนื่องจากว่าหลายร้านระบุว่าในขณะนี้เองค่ะยังไม่มีของมาจำหน่ายนะคะ เภสัชกรประจำร้านขายยาค่ะบอกว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยมาสอบถามหาซื้อชุดตรวจโควิด -19 กันจำนวนมากแต่ว่าทางร้านก็ต้องกำลังศึกษานะคะว่าจะนำชนิดใดมาจำหน่ายให้กับประชาชนด้วยค่ะ
มันก็จะมีสองแบบอย่างที่เป็นประมาณว่าใช้แยงจมูกกับตรวจน้ำลายอย่างเงี้ยครับในกรณีที่เป็นชุดแยงจมูกครับมันก็อาจจะทำให้ คนที่ซื้อไปใช้ครับ ถ้าแยงเองได้ไม่ลึกพอหรือว่าทำอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้การตรวจเป็นผลเป็นลบได้ตลอดครับมันก็จะทำให้ยากว่าจะ detect ว่าคนเนี้ย มีเชื้อหรือไม่มีเชื้ออย่างเงี้ยครับเพราะว่าผลตรวจมันจะอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่เพราะมันยากในกรณีที่ผู้ป่วยจะมาทำเอง แต่ถ้าเป็นตรวจน้ำลายก็จะง่ายกว่า
ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทางทีมข่าว ThaiPBS ก็ลงพื้นที่สอบถามร้านขายยาหลายร้านค่ะแต่ก็พบว่าส่วนใหญ่เลยยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะซึ่งเภสัชกรส่วนใหญ่ก็คาดว่าสินค้าจะทยอยนำมาส่งในช่วง 1-2 วันนี้ค่ะ โดยทางเภสัชกรก็ยังแนะนำประชาชนนะคะว่าไม่ควรซื้อ Antigen Test Kit ผ่านทางออนไลน์ค่ะหรือว่าแหล่งอื่นเพราะว่าอาจจะไม่ได้คุณภาพมาตรฐานเสี่ยงต่อการนำไปใช้หรือว่าการแปลผลที่ผิดพลาดด้วยนะคะ สำหรับผู้ประกอบการที่จะโฆษณาจำหน่ายชุดตรวจต้องได้รับอนุญาตจากทางอย.ก่อนนะคะถ้าหากฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะ